สบายดีพี่น้องเมื่อสุขุสุคนมันนี้ก็มาพบกับสนางพาแซบเนาะพี่น้องเนาะ มันนี้สนางก็ได้ไปขอหน่อไม้เด้อพี่น้อง ไปขอหน่อไม้ข้างเฮือนแหละหลายหลายแล้วว่ามาเอารถแล้วว่า สนางขอมาแล้วก็สนางสิมาเฮ็ดมกหน่อไม้ใส่สิ้นหมูเด้อพี่น้อง สนางก็ซับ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 สิ้นหมูใส่ อันนี้จะคือหน่อหวานเด้อพี่น้อง หน่อหวานแล้วว่าต้มข้าวเดียวก็จืด ตัวนี้จะเป็นอันนะหน่อไม้ไผ่บ้านตัวนี้ฮะไผ่บ้านเนาะ สั่งไผ่ไผ่บ้านเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้หน่อหวานแล้วว่าต้มข้าวเดียวหนึ่งก็จืดนะพี่น้องเลยวันนี้ชาวนางก็จะมาปอกหน่อไม้กันก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
ยังแม่หน่อไม้นี่พี่น้องนี่ขนาดใหญ่ๆ สบายดีพี่น้องอีกรอบนึงพี่น้อง จะหน่อใหญ่ๆเลยอย่ามาใกล้เด้อลูกเด้อคันคายเด้อ
คันละ คาย
อืม ปอกละสิมกแน่พี่น้อง
ฮะ
มกลูกเห็นมกหน่อไม้ ตัวจะหมักกินค่ะเด้
คือหมกว่ะ
เห็ดมกหน่อไม้ ใส่ไม่ตองค่ะ
หน่อไม้ ปากคือมันใหญ่เลี่ยนนี่นะ
<laughs>
อยู่นี่จะได้ มีกองกองเดอแม่ ก็ต่อหาง หาง
เผ็ดละลายแล้วนะพี่น้องเนาะ ไข่ดอกหนอนี่ให้มันต้มจืดไว้ หน่อหวานค่ะ
อ้าว
ละหวานหน่อหวานต้มจืดไว้
ตัวใหญ่ น้องแมว บ้านแมว ชื่นใจจริงเลย
คิดอยากกิน เจ้าของเฮือนเพิ่นว่าโอ้เฮ็ดมาให้กินแหน่ข่อยก็อยากคือกันสะเพ็ดก็อยากกันนะ สะเพ็ดก็อยากกินว่ะ เออได้ได้นับไหมหนึ่ง นับไหมดูหนึ่ง
หนึ่งจอง
หนึ่งวัน
หนึ่งวัน
สอง
จันทู
สาม
จันที
สี่
จีโพ
ห้า
หาพาย
หก
หกจิ
เจ็ด
จิตเว
แปด
เป็ดอา
แปดเอ็ด
เป็ดเอก
เก้า
กันนาย
สิบ
จิบเด่น
อ่านอีกได้ยังบ่ได้ หนึ่งวัน
เมื่อไปเรียนมีกติออก
หนึ่งอ่านว่าไหมหนึ่งวัน
มันบ่มีกระดาน
ปึ้มลูกฮันนี้แม่ซื้อให้อยู่
แต่เขาอยากอ่านถ้าที่อ่านตัวเนี้ยแต่น่าไปโรงเรียน
เย้พี่น้องแล้วแล้วเดี๋ยวสีเนาได้หลายเติบได้พี่น้องเอ้ย
เลยได้เติบแบบนี้
อืม มีสล่างก็ล่างมาเป็นทีเรียบร้อยเด้อพี่น้อง ยำมันเนาะพี่น้องเนาะ อยากเห็ดหน่อไม้ส้มนะพี่น้องเห็ดบ่เป็นจักเห็ดอะไร
แม่วินลูกตาต่อ ลูกตาต่อ มันต่อได้ดู มันต่อได้ได้อยู่ได้ไหมเอ่ย
เนาะ
อืม
ต่อโทษจ้ะ เห็ดไปฝาก เอาไปให้แม่น้อยแน่แล้วก็ สาวอุ่นใหญ่
แล้วก็บ่แพง
<laughs> บอกแพทย์แล้วอยู่บ้านอะไรบ่ลูกใครจะเอาไปส่งให้เรา
ไม่ไว้
<laughs> อ่า
อืม ก็ขี่รถไง อืม
นกหน่อไม้มกเดียวได้ปานกันกินเนี่ยได้
อืม
น้องมิวอ่ะเอาไปฝากบ่แฟนสนุกน้ำเพิ่นว่ามกหน่อไม้เนี่ยวะไม่วะ ปานกันกินคนละห่อสองห่อเนี่ยเอารถใหญ่ขี่ไปส่งเพิ่นว่า วันทาเดือบ่ได้พี่น้องเอ้ยเพิ่นบอก
นี่ต่อได้อยู่ดิ
เราก็ไปต้มบัดนี้
ต้มแล้วก็ปิ้ง
ปริ้งอะไรอ่ะ
ปิ้งอะไรวะ
ปิ้งอันตรายวะ
<laughs>
อยู่กับน้องมิวเนี่ยกับบ่ได้เงียบเด้อพี่น้องเอ้ย เป็นผ้าล่มผ้านะ
ต้มคือว่ากินแบบนี้
สับตอนน้อยๆน้อยๆนะพี่น้องเนาะกิน
นี่ได้แม่
อืมโอ้เป็นเลย
ตัวนี้น้ำ ตัวนี้มดต่อเพื่อนกะยา เพราะว่าเพราะว่ามีจอง เอาแต่คนคนน้ำ
ครับ
อ้าว เหลือ ชามอันนี้ งามบ่แม่
งามแล้ว สัตว์หน่อยใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ
จะตอบว่าเป็น จะตอบเป็น อ่าเขากินดิบเดี๋ยวแม่อันนี้
คิดลองเบิ่งเอาแหละ
อยาก
ขม
ไม่อร่อย ทางคาย
เงินสนางเงียบ
ไม่มีใครอยู่กันเงียบ <laughs> ไม่มีใครอยู่ก็เงียบนะไม่เนาะ
โน่ได้หลายเติบเลยพี่น้องเลย
นี่ค่ะต่อ บึ้นบึ้นบึ้น เห็ดแบบนี้ก็ได้แม่เขาน้ำบัดอีก เด็บ แล้วก็ ปิ๊บปึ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 ๊บ แล้วก็ปึ๊บแล้วก็แล้วแบบนี้อ้าว มันพองบอก อ้าวมันก็มันพองแกห้ามมันนานแล้วนะ เดี๋ยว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 
เห็ดเผ็ดแน่น้อยนึงให้น้องใหม่น้องมิวนะ
โมเห็ดเพชรนะปันได
อืมใส่เผ็ดหมักหนึ่งพอ
บ่ใจก็อย่าบัดเพชรนะ
บ่ใจบ่
แต่ ใจแต่คนผู้ใหญ่
อืม
คนที่ต้องว่าใจใจ เจ๊แต่มักอิง แล้วก็ แล้วก็พี่ จะกินมันน้ำแม่น้ำนะแม่
อืมจะน้อยเลย
กดมาหาย ต่อใหม่ก่อน ต่อต่อฉาก นักเรียน อืม อืมอืมอืม เอ๊บ
ไก่คันกลางเว้น มันสนางอะไรย่ำแล้วเป็นถี่เรียบร้อยเด้อพี่น้อง อันนี้ก็สองหน่อนี่สามหน่อนี่ก็สิบ่ย่ำหมดมันหลายแล้วพี่น้องเอ้ยสนางก็สิต้มใส่น้ำกันเอาไว้กินตำจำกับแจ่วเนาะพี่น้องเนาะ
เหนื่อยแฮะ
เมื่อยเลยเห็นยังจังเมื่อย
ก่อน
<laughs> เพิ่นประกอบบ่ได้เพิ่นเมื่อยพี่น้อง คลิปนี้สนางกับบ่มีหยังหลายเด้อจ้าพี่น้องสนางก็ สิขอลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อจ้าพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องสาวนางพาแซ่บเด้อจ้าพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตามให้ช่องสาวนางพาแซ่บเป็นกำลังใจให้สาวนางนะพี่น้องเนาะ ก่อนอื่นอย่าขามโฆษณาสาวนางเด้อจ้าพี่น้องบ๊ายบายขอบคุณหลายๆ